ผู้มีศรัทธานั่น ยังพระศาสนาตถาคตจะให้เจริญงอกงามถาวรรุ่งเรืองเป็นนาน ไม่ต้องมีการมีเวลาในการบวชในการอุปสมบทนี้ อันนี้มันเป็นประโยชน์มากที่สุด ท่านเห็นในแง่นี้ อย่างนั้นการประพฤติปฏิบัตินี่ก็เหมือนกันอย่างพวกเราอยู่ด้วยกันในหลายองค์อย่างนี้นะ ปฏิบัติให้สม่ำเสมอให้ดีมากๆเลยจาก10 องค์เหอะ จาก10 องค์ วัดประพงนี่เจริญวัดไหนก็เจริญ เหมือนกับคนในบ้านบ้านหนึ่งนั่นแหละ คนในบ้านนั่นน่ะ ขนาดจะ100 หลังคามีคนดีสัก50เนี่ย บ้านนั้นก็เจริญ อันนี้มันจะหาสัก10 คนก็ยากอย่างนี้นะอย่างวัดหนึ่งอย่างนี้นะ จะหาครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติปฏิบัติมานั้นมีศรัทธาจริงจังนั่นสัก5-6 องค์อย่างนี้มันก็ยาก มันเป็นเช่นนั้นอย่างไรก็ตามพวกเราทั้งหลาย ถ้าหากว่า นอกจากการประพฤติดีประพฤติชอบไปแล้วอันนั้นก็ไม่มีหน้าที่ของพวกเราทั้งหลายแล้ว เพราะว่าพวกเราทั้งหลายนี้ไม่มีอะไรแล้ว ดูที่ใครเอาอะไรไหม ทรัพย์สมบัติเราก็ไม่หาแล้วไม่เอาแล้ว ครอบครัวเราก็ไม่มีแล้วอะไรทุกอย่างแม้แต่การฉันก็ยังฉันมือเดียว เราละมาหลายหลายอย่างแล้ว ไอ้สิ่งที่มันดีๆกว่านี้เราละมาเยอะแต่ค่ายก็ที่ว่าเป็นพระนี่ละหมดไม่มีอะไรทั้งหมด ไอ้สิ่งที่โลกเขาชอบกันนั้นน่ะทิ้งหมดแล้ว ก็ตกลงว่า เราบวชเข้ามาในพุทธศาสนานี้ก็เพื่อหวังการประพฤติปฏิบัติ เพราะเราละมาแล้ว ละมาแล้วไม่เอาอะไรแล้ว เราจะมาคิดเอาอะไรอีก จะมาเอาโลภอีกจะมาเอาโกรธอีกจะมาเอาหลงอีกจะมาเอาอะไรต่างๆไว้ในใจของเราอันนี้มันไม่ควร มันไม่สมควรแล้ว ให้เราคิดไปว่าเราบวชมาทำไมกันเราปฏิบัติกันทำไมกัน บวชมาปฏิบัติ บวชมาปฏิบัติ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ปฏิบัติแล้วก็อยู่ไปเฉยๆเท่านั้นแหละ ไม่ปฏิบัติอะไรเหมือนฆราวาสนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร นี่ไม่ทำธุระหน้าที่การงานของเรานี่มันก็เสียเพศสมณะ ผิดความมุ่งหวังมาแล้ว ถ้าเป็นเช่นนั้นก็เรียกว่าเราตายแล้ว เรียกว่าเราประมาทแล้วเราประมาทแล้วก็เรียกว่าเราตายแล้ว อย่างนี้ อันนี้ให้เข้าใจ นานๆก็พิจารณาไปเถอะ ไอ้ความตาย ไอ้ความตาย อย่าไปลืมในความตายเนี่ย เมื่อไรจะตาย ดูที่ถามว่าเมื่อไรตาย มีเวลาไม่ตาย ให้เราคิดเตือถามทวงเราเสมอเราว่าตายไหม เมื่อไรตาย ให้เราทวงบ่อยๆตายเมื่อไรตาย นะ ถ้าเราคิดเช่นนี้นะจิตใจเราจะระวังทุกวินาทีเลยทีเดียว นะ ความประมาทความไม่ประมาทจะเกิดขึ้นมาทันที เมื่อความประมาท ไม่มีแล้ว สติ ความระลึกได้ ว่าอะไรเป็นอะไรก็เกิดมาทันที ปัญญาก็แจ่มแจ้ง เห็นอันใด เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ชัดเจน ในเวลานั้นเราก็มีสติประคองอยู่รอบรู้อยู่ทางอารมณ์ทั้งกลางวันกลางคืน ทุกสิ่งสารพัดนั้นเนี่ย เป็นผู้มีสติอยู่ ถ้าเป็นผู้มีสติอยู่ก็เป็นผู้สังรวมอยู่ เป็นผู้สังรวมอยู่ก็เป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ เป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ก็เป็นผู้ปฏิบัติที่ถูกต้องเท่านั้น อันนี้เป็นหน้าที่ของเราทั้งหลาย ฉะนั้นขอให้วันนี้ขอพูดถวายกับพวกท่านทั้งหลาย ต่อนนี้ไปก็หากว่าทำกิจการงานเราธรรมดา เราจะออกจากนี่ไปสู่สาขาก็ตามจะไปสู่ที่ไหนก็ตามนะอย่าลืมตัว อย่าลืมตัวของตัวเดี๋ยวเรายังไม่สำเร็จเรายังไม่เสร็จสิ้น การงานของเรายังมีมากภาระของเรายังมีมากคือข้อประพฤติปฏิบัติในการละการบำเพ็ญของเรายังมีมาก ให้เป็นห่วง ไว้ ทีนี้ถึงคราวต่อไป ปริยัติต่อไปปีหน้าถ้าเรามีชีวิตอยู่ เราก็รู้เข้าสอบอย่างเก่าแล้วเนี่ย สอบไป เพื่อหากว่ามันเป็นช่องชี้ทางเราเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติ ไปเป็นคู่กันไป ไอ้ความเป็นจริงแล้วเรื่องปริยัติก็ดีเรื่องปฏิบัติก็ดีนะเรื่องไม่เสื่อมทั้งเรื่องดีทั้งนั้น แต่ว่าเราคิดไม่ถูกเราปฏิบัติไม่ถูกก็เรียกว่ามันเสื่อม ตอนนี้ก็ ตอนนี้ไป ก็มีเวลา ที่พวกเราทั้งหลายจะทำธุระหน้าที่บางอย่าง ก่อนเมื่อเราไปอยุธยาเสร็จแล้ว กลับมา ให้เรียบร้อย จึงจะทำการบรรพชาอุปสมบท ให้มันเป็นชุด เณร ซึ่งมีอายุครบ20 ปีแล้ว ก็จะรับบวชมาทำบริขารกัน บวชกัน ในปีนี้ ที่พวกนาคที่เข้ามาใหม่ก็รับน้องใหม่ให้นุ่งขาวไปอย่างเดิมของเรา ฉะนั้น ผู้ที่ อย่างท่านแปง อาจารย์เหลี่ยมวีรพล ใครที่เคยทำกันมานั่นก็พากันดูไว้การอุปสมบทนะผมนั่นก็มันอาศัยพวกท่านทั้งหลายนะ เป็นหูเป็นตา ไอ้ความจำนี่ก็มันหมดแล้วมันไม่มีแล้ว แต่ก็อยู่ไปพูดไปเท่านั้นแหละมันเหลือแต่สิ่งที่มันมีอยู่ในใจเราเท่านั้นแหละ ตัวนี้ ฉะนั้นจึงขอโอกาสกับพวกท่านทั้งหลายด้วยว่า บางทีเขาก็ไปพักอยู่ให้โอกาสที่จะอยู่สบาย ร่างกายนี้ก็รู้ละไปเขื่อนมานี่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น มันดีขึ้น ดีกว่าที่อยู่บ้านเราวัดเรา เมื่อมีโอกาสพอสมควรแล้วผมก็จะเข้าไปในป่า ไประงับโรค เช่นวัดเขื่อนสิรินธร เป็นตัวอย่างก็ไปไปมามา แล้วพวกท่านทั้งหลาย ก็ประการตั้งใจทุกๆคนจะอยู่ในสาขาก็ดีอยู่ในที่นี่ก็ดี พากันทรงข้อวัดปฏิบัติไว้เพราะว่าในเวลานี้พวกเราทั้งหลายรวมกันมันหลายแล้วหลายสาขาแล้ว ต้องประกันพยายาม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตามสาขาต่างๆมีกำเนิดเกิดจากสาขาเกิดจากวัดประพง จะถือได้ว่าวัดประพงนี่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์เป็นเยี่ยมอย่างของสาขาทั้งหลายเหล่านั้นก็ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกพระเณร ครูบาอาจารย์ทุกองค์ซึ่งอยู่ประจำสาขา ซึ่งอยู่ประจำวัดหนองประพงนี้ก็พยายาม ให้เป็นแบบเรียนเป็นบทเรียนเป็นตัวอย่างเป็นครูบาอาจารย์ ของสาขาทั้งหลายเหล่านั้นให้เข้มแข็งในการประพฤติในการปฏิบัติ ตามพระหน้าที่ของสมณะ พวกเราทั้งหลายนั้นต่อไป อันนี้ก็ไม่มีอะไร หรือมีอะไรไหม คณะสงฆ์เราทั้งหมดใครมีอะไรไหม ปีนี้เป็นปีใหม่ บางทีเขาสองยามเขาก็มารวมกันพวกชาวตลาดก็มาถวาย น้ำมูกน้ำมันถวายแสงสว่าง ตามภาษาของเขานั่นปี ฉะนั้นปีนี้วันนี้จึงมารวมกันซะเรา มารวมกันพูดกันเล็กๆน้อยๆถ้ามีธุระหน้าที่ถ้ามีปัญหาก็จึง พูดกันใหม่ตามทีหลังปัญหามันเกิดมาแล้วก็แก้ปัญหามันเรื่อยไป แต่ว่าใครมีอะไรก็บอกใครไม่สบายกายไม่สบายใจเป็นโรคอะไรก็ให้บอก ค่อยๆบำบัดกันไป ที่ผมนี่ก็อาศัยพวกท่านทั้งหลายนั่นแหละอยู่เนี่ย เป็นหลักที่สำคัญ อยู่ และเรื่อง อย่างอื่นก็ฟันหลังก็คงพูดกันวันนี้ก็คือ สองยามนี้เขาก็จะมาถวายเครื่องบูชาตอนนี้ไปพวกเราทั้งหลายก็ประกัน ทำวัดสวดมนต์ไหมจ๊ะ ตอนนั้นไปก็ฟัง เปิดคลิปท่านเจ้าคุณพุทธทาสฟังกันไปพอสมควร พรุ่งนี้ ได้นิมนต์บิณฑบาตเทศบาล แน่นบ่ นิมนต์บิณฑบาตเทศบาล รถเทศบาลจะมารับ แน่นบ่เดียว มันที่หนึ่งบ่ นะทุกท่านทุกท่านนะ ไปบิณฑบาตซะก่อน แต่ก็ แล้วผู้ที่กลับสาขาก็ให้มันจบปีใหม่ก่อน อย่างทันบุญเนี่ย คือมันพ้นใจกลับไปก่อนผม แต่ว่าให้สิ้นปีใหม่ซะก่อน จึงพากันไป ใช้ละอันไปใช้ละพระที่ว่าอยู่ปฏิบัติไปใช้ละ
ท่านบิน
ผู้ใดบ่นะ ผู้ทีมอยู่ปฏิบัตินะ บ่ได้มาบ่
ไปกล่าวเพิ่มเลยไปกล่าวเพิ่ม
องไหล
นะ
สิบวชตั้งใจสำไรสิบวชนี่ สิบวชอยู่นานอยู่บ่ ฮะ บวชอุปชาอะไรล่ะท่านบวชมา มีแล้วการบวชบ่ได้ศึกษา การบวชบ่ได้ศึกษาครูบาอาจารย์ บวชแล้วอุปชาอาจารย์ก็บ่ได้นำคำสอน นี่คือมันขาดเนี่ยขาดปริยัติ ขาดปริยัติคือบ่ฮู้เรื่องว่า ทำอย่างนี้มันผิดทำอย่างไหนมันถูกบ่ฮู้จัก แล้วก็ไปทำนั้นเป็นอาบัติ อาบัติหนักแต่แก้ไขได้คืออาบัติสังฆาทิเสส ในเวลาปัจจุบันนี้มากที่สุด ในเวลานี้คือพระอุปชาบวชก็ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย บ่ได้จับไว้ความเป็นจริงบวชแล้วก็ต้องให้อยู่น้ำ5 พรรษา อาบัติหนักอาบัติเบาบอกให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างให้รู้จัก ท่านจึงให้ออกไป ออกไปเที่ยวไป แต่5 พรรษา ทุกวันนี้บวช ตอนเช้าตอนเย็นไปแล้ว เนี่ยอย่างนี้ บวชแล้วก็ไม่ฝึก ไม่ฝึก ถ้าคนทำนาก็จับหางไถไถนาอยู่ก็ไปจับมาบวชเลย อุปัชฌาย์ต้องบอกไปแต่นะโม นะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตภะคะวะโต อุปัชฌาย์ก็ทนเหลือเกิน บอกไป นี่แหละโทษมันเนี่ยท่านทั้งหลายเนี่ยโทษมันเป็นอย่างนี้ ที่นี่วัดหนองประพงเราเนี่ย เราจึงเอาคุณบุตรลูกหลานมาบวชนี่มาฝึกซะก่อน มาฝึกซะก่อนว่าการบวชเป็นอย่างไร ทำอย่างไร ต้องไม่รู้จักกัน เรียกว่ากันตุปราชมาฝึกการย้อมผ้า การตัดผ้าการนบมบาตรกิจวัดต่างๆ อุปชายวัตรอาจริยวัตรให้มันรู้จัก นุ่งขาว เนี่ย บางคนก็ต้องพรรษาหนึ่งบางคนก็2 พรรษา บางคนก็ไม่ได้บวชเลย มันฝึกไม่ได้ เนี่ยอย่างนี้ คือฝึกไม่ได้เอามาบวชมันก็ไม่เกิดประโยชน์เนี่ยมันเป็นโทษตนก็ไม่เกิดประโยชน์ พระศาสนาก็ไม่เกิดประโยชน์เสียหาย ฉะนั้นในวัดหนองประพงนี่จึงได้มาอาศัยอยู่นี่ ต้องอาศัยคนบุตรลูกหลานเนี่ยมาฝาก อยู่นานๆ ตลอดพระฝรั่งมาบวชก็เหมือนกัน เอาอยู่นั่นแหละ โกนผมให้นุ่งขาวอยู่อย่างนั้นแหละ ฝรั่งก็เลย เอาให้หมดเมือกมันซะก่อน นะ เขาก็อุตส่าห์ทำ ถ้าบวชมาแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่มีเรื่องแก้อาบัติทั้งหลายเหล่านี้ ไม่มี เนี่ย เราก็รู้จักมีความละอายรู้เรื่องแล้วนี่เดียวปริยัติก็รู้จัก ทุกวันนี้อันนี้มันกำเริบขึ้นมาแต่อันนี้ต้องอยู่ปริวาส สมัยอยู่ปริวาสกันทุกวันนี่จึงมีหน้ามีตากันนี่ เดี๋ยววัดนั่นอยู่ปริวาสเดี๋ยววัดนี่อยู่ปริวาสเท่านั้น100เท่านั้น200 300ก็พักกันเฮกันไปอยู่ปริวาส อยู่ปริวาสออกจากอาบัติเนี่ย ก็ยิ่งให้พระเจ้าพระสงฆ์เราเกิดประมาทขึ้นมาเรื่อยๆเป็นผู้ไม่สังวรเป็นผู้ไม่สังรวมขึ้นก็ยิ่งอยู่ปริวาสเรื่อย ผมเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆเหมือนโจรเนี่ย เหมือนขโมยเนี่ยไปขโมยของเขามาเนี่ยมีทนาย ไปประกันออกมาซะ ไม่ต้องติดตารางไม่ให้ผิด เนี่ยขโมยมันก็เยอะเท่านั้นแหละ อันนี้คือมันกันเนี่ยพระเจ้าประสงค์เราคือมันกันเป็นอาบัติอย่างนี้ก็เอาออกมาเอาออกมาเป็นเหตุในสังวรสังรวม ดูผลที่มันเกิดขึ้นมาเถอะในบ้านในเมืองของเราทุกวันนี้ พระเจ้าประสงค์มันไม่แปลกอย่างกับฆราวาสของแต่แล้ว มันลำบาก อันนี้ถ้าท่านตั้งใจดีแล้วผมก็จะให้พระไป ช่วย ให้ท่านน้อยเลือกเอา ต้องหาผู้ที่สำคัญ ผู้ที่อยู่ปริวาสให้เขาต้องหากันอยู่ปริวาสที่อยู่ไปกี่ปีไหม มีศรัทธาอยู่ไหมต้องรู้จัก แล้วมาจะนี่ผมบอกเอาแหละพระฝรั่งเป็นอาบัติมาผมไม่ไปพุทธ ไปปักใจ ให้เดินทะลงไปเสียด้วยบ่ให้นั่งรถด้วย เห็นหมดสันตจิตตัวเดินไปเถินไปอยู่ปริวาสปักใจ อาจารย์จำเนียน ไปให้โทษมันทำโทษมัน ที่นี่บ่ได้เอาแหละที่นี่ เคล็ดดาบ ฉะนั้นเมื่อท่านต้องการจะทำก็ท่านต้องทำใจให้มันดี เดี๋ยวผู้ที่ ให้ ความบริสุทธิ์ท่าน ที่เป็นไปในสงเคราะห์ท่านมันที่น้อยนา ถ้าอยู่ตามบ้านบ้านเขาเลยเลิกไปเฉยๆอันนี้ให้ท่านเห็น ให้เข้าใจว่าพวกคณะสงฆ์นั้นสงสารท่าน จะอยู่ในพรรษาเนี่ยเขาก็ยังไม่ให้ร่วมอุโบสถไม่ให้ร่วมสังวาสนี่ ก็เพราะพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนั้น อันนี้เมื่อเราเห็นโทษออกแล้วก็พยายามท่านทำให้แล้วก็ให้ทำคุ้มค่าท่าน ต้องสงฆ์นี่นะอภานตั้ง20 องค์นะนี่ ต่อไปท่านจะไปหาพระที่ไหนมาได้ เรียกว่าพระสงฆ์ท่านสงเคราะห์ท่าน ให้ท่านตั้งใจให้ดีเดี๋ยวก็ทำให้ดีเดี๋ยวก็คิดให้ดี เมื่อท่านอยู่ปริวาสออกปริวาสแล้วท่านตั้งใจปฏิบัติเป็นสุปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงให้ท่านหายประยศ ทีนี้ผมจะให้พระจัดพระไปกับหน่วย ไปหน่วยจะไปมือนี่บอก
ฉันเอง
ไปย่ำไรล่ะฉันเนี่ย
ฉัน
แต่จากนั้นต้องไปรถไม่ใจหรอ
เราจะที่ สองคัน ที่ยืนครับ พึงกัน สององค์ เมนโอ องค์
บินเคยทำตัว
ขอฝาก
ต้องพอกันจะส่งพระไปให้กันหน่อยส่งแต่องค์ดีๆไป องค์บุรีส่งไปเลยโอ้ยน่าง่ายตัววะ เห็นมาเลือกเอาจังสันบอก ถ้าเจ้าดีปันไหนแล้วสันบอก หัดคุ้มผาเอาก่อนตีแข้งเอาผลตัวตะกี้เก่งแต่